นี่พี่น้องนี่ อิหยังถือมัน ก็คือแน่แท้ นี่ เสละบาทตัวเบ็ด โอ้เอียงเนาะบาด เอียงถือมันคือคักคือแน่ คือบ่เห็นตัวหรอก โอ้ ปลาไหลบ่จักเด้อ โอ้ยปลาไหลอีหลีพี่น้องพี่ พี่ นี่ปลาไหลปลาไหล พี่ ปลาไหลถือ อู้นู่นพี่น้องพูดพูดขาวออกลากพูด พี่ตาย พูดเลิกๆพูด โอ้ตายถือเตะเวียนบ่จัก บ่ได้มายามคืน โอ้ยขาวออกลากเลิกๆโอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เจอกับลุงน้อย คือเก่าครับ มื้อนี้ก็เจอกันอยู่หน้าห้วยครับพาพี่พาน้องมามายามเบ็ดเด้มากู้เบ็ดใส่ไว้แต่ว่านบ่ตอนใส่บ่ทันได้บ่บ่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็เลยคืนบ่ได้มายามครับ เลยมายามตอนเช้า <laughs> ไปพี่น้อง ไปเบิ่งมันสิ มันสิได้บ่หน้าห้วย หน้าห้วยไอ้ห้วยพะโลดน่ะนะ ใส่ถิ่มไว้เศร้ากว่าหลังครับเศร้าหลังนี่แหละประมาณนี้แหละ ไปพี่น้องพยายามกันสิมีบ่ อ่าหลังแหลกแหกมัน เอ้า ใส่ระเบ็ดพี่น้อง หึ อุ้ยอีหยังถือกมันนี่ ป๊าดจังหวะ นี่พี่น้องนี่ อีหยังถือกมันนี่ ก็คือแน่แท้ นี่ ใส่ระบาดตัวเบ็ด โอ้เอียงเนาะบาด เอียงถือมันนี่คือคักคือแน่แท้ คือบ่เห็นตัวหรอก โอ้ ปลาไหลบ่จักเด้อ โอ้ยปลาไหลอีหลีพี่น้องพี่ พี่ นี่ปลาไหลปลาไหล พี่ ปลาไหลถือ แต่ว่ามันเป็นแนวนี้ คันเป็นแนวนี้บ่แม่นปลาไหลก็ ก็งูนะสองอย่างนี่จังว่า ให้ระวัง นะ หลุดหรอก ตัวบ่ใหญ่ดอก พอดีปิ้ง หลังที่สองพี่น้อง กึ่งดึงนี่หลังที่สอง มา เป็นจั่งใด บ่ได้มายามเมื่อคืนนี่นี่ มีปลาบ่ ที่เงียบหลังใดก็ได้ บ่มี โอ้นี่ นั่นๆๆปลาหยัง นั่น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 ปลาเข็งใหญ่ <laughs> ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง เออเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ เข็งไปแล้วตัวหนึ่ง ปลาสวบอยู่เด้มั้ย ได้ยินแต่เสียงสวบพี่น้อง นี่หลังนี่ก็ดึงไปอยู่ อิหยังบ่ อยู่บ่ เอ้ยมีไหม โอ้ยหลุดพี่น้อง หลุดแล้ว มายามสวยโพดบ่ โอ้นี่ ก็ดึงไว้อยู่ อิหยัง คือสิหลุดทุกตัวแท้ โอ้ยหลุดอีหลี หลังนี่อู้นู่นพี่น้องพู้นพู้นขาวออกลากพู้น นี่ตาย พู้นต้องเลิกๆพู้น โอ้ตายถึกเตะเปี้ยนบ่จัก บ่ได้มายามคืน พู้นขาวออกลากเลิกๆโอ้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  ได้หนึ่งแล้วครับแนวนี้ ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วนั่น หนึ่งอย่างเดียว หนึ่งก็ปีงกันล่ะ พอมันตาย แง่ นี่ก็ต้อง <laughs> ตายก็เอาพอบ่ได้มายามเมื่อคืนต้องเอาปิ้งหนึ่ง ต่อไปต่อ โอ้หลัง หลุด หลังนี้เป็นจั่งใด หลังนี้ก็หลุด หลุดพี่น้อง ไปต่อไปต่อ นี่บ่ นี่ สามหลังสุดท้ายครับ ดึงดึงดึง ตัวนี้เป็นจั่งใด ห้อยดึงอยู่แต่ของหลุด อ่ะหลังสุดท้าย นี่ครับหลังสุดท้าย บ่มี อ่า เบิ่งบรรยากาศเขาครับ ท้องนาท้องทุ่งนา ตอนเช้าๆครับ นกเก็ดแม่นฮ้องแจ๊ดแจ๊ด ก็เข้าพรรษาออกพรรษาแล้วล่ะครับ ลมวีวีแล้ว เห็นว่า ปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ ก็สิ ปลาคอตัวนี้เอาไปเกือบหนึ่งละ เฮ็ดแจ่วใหญ่ๆหนึ่งผักใส่ผัก ปลาไหลนี่สิไปให้อ้ายเพิ่นกินครับเพราะว่า ลุงน้อยบ่บ่กินอีเอ็นนะบ่กินบ่กินปลาไหลน่ะนะ เรือนลุงน้อยก็บ่มีผู้กินก็สิไปอ้ายเพิ่นละกิน ปลาเข็งตัวหนึ่งก็สินึ่งใส่กันนั่นล่ะ <laughs> พอได้กินอยู่ บ่ถึงกับว่าหมาน เพราะว่าก็มันเมื่อคืนบ่ได้มายาม ที่แรกว่าสิมายามบ้านมันบ่ได้มานะ ปัญหามันหลายแนวไปเฮ็ดงานพร้อม ก็เลยบ่ได้มายาม ก็ นี่ล่ะการหาอยู่หากินวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะพี่น้อง หากินไปตาม ฤดูกาลตามธรรมชาติ มื้อใดได้ก็บ่ได้ซื้อเขา มื้อใดบ่ได้ก็ได้ซื้อ <laughs> เงินก็หายากช่วงนี้ หายากครับเงินทองก็ได้ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามให้กำลังใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่เป็นกำลังใจ ให้ลุงน้อยเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับ ฝากขอบคุณทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ